สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูสวนนะครับ วันนี้ลงเวรดึกมานะฮะ แล้วก็ นำ มังคุดนะฮะ นี่นะฮะ มังคุดใบด่างนะครับ สวยมากนะฮะ เอามาปลูกนะครับ มีอยู่2ต้น เดี๋ยวพา เยี่ยมชมนะครับ อีกต้นคือต้นนี้นะครับ อันนี้ทุเรียนสายน้ำผึ้งนะครับ เริ่มเดินยอดนะฮะ ยอดเริ่มแตกแล้วนะฮะ อันนี้ทุเรียนป่านะครับ เตรียมไว้อีกหน่อยจะเสริมรากนะครับ ต้นนี้เอามาปลูกเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นมูซังคิงนะฮะ อันนี้ส้มนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับมูซังคิง เดี๋ยวพามาดูทีเด็ดนะฮะ ทีเด็ด VIP นะฮะของสวนนะครับ ต้นนี้นะครับ ยาวลิ้นจี่นะครับ อันนี้เป็นทุเรียนป่านะฮะ นี่นะครับโลโก้เราก็ยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับอันนี้ สั่งมาจากสวนคุณแฮปปี้นะครับ จากใต้นะครับมาปลูกเหนือนะฮะ สั่งมา2ต้นนะครับ ปีที่ผ่านมานี้ กิโลละ 2,000 กว่าบาทนะครับ ลูกละ10,000นะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ ยอดเริ่มเดินแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หมูสังคิงนะฮะ หมูสังคิงยอดเดิม มันสวยนะครับ ต่อมา ตัวนี้นะครับหนำดำ โอฉีนะครับโอฉีหนำดำ อันนี้สั่งมาจาก สวนคุณสมศักดิ์ศรีนะฮะ อันนี้หมูสังคิงนะฮะ ทุเรียนเรามี หลายสายพันธุ์นะครับ สั่งมาปลูกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาทุเรียนบ้านปลูกแล้วค่อยเสริมราก เอ้ย เสริมเสียบยอดเอานะฮะ ตอนนี้เป็นสาลิกานะครับ ทุเรียนสาลิกา ตอนนี้เพิ่งนำมาปลูกใหม่ๆเลยนะครับ หลิงนะครับ ตอนนี้หลิง หลิงอุตรดิตถ์นะฮะ ต้นนี้ก็ทีเด็ดอีกตัวนะครับ ทับทิมนะครับ ทับทิม เนี่ยนะฮะ ข้างบนก็มีอีกนะฮะ โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ